กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังท่าน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิม Hodyjone gcv in one วันนี้ผมมาทำ Game of the Year ส่งท้ายปี สองพันสิบหก กันนะครับ โดยจะมี สิบ อันดับแบ่งเป็น สอง part part ละ ห้า อันดับ โดยจะเริ่มจากอันดับ สิบ ขึ้นไป มาดูเกมแรกกัน เกมแรกคืออันดับ สิบ นะ เกม Final Fantasy เอ็กซ์ วี ไม่พูดถึงไม่ได้หรอก คนเล่นเยอะสำหรับภาคต่อของซีรีส์ Final Fantasy ซึ่งจะพูดถึงเรื่องราวสงครามระหว่างอาณาจักรลูซิส มหานครแห่งเวทมนต์ และนิเฟลไฮ จักรวรรดิที่มีเทคโนโลยีด้านการทหาร นิเฟลไฮนั้นต้องการจะยึดลูซิส แต่เพราะมี barrier พลังผลึกคริสตัลอยู่เลยผ่านไปไม่ได้ ทางนิเฟลไฮจึงวางแผนทำสัญญาเพื่อยุติการขัดแย้งโดยใช้เจ้าชายนอสติส โอรสแห่งลูซิส ไปแต่งงานกับลูน่าเฟย่าธิดาแห่งเทเนแบร โดยทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเป็นแผนของนิเฟลไฮ ซึ่งผลสุดท้ายคืออาณาจักรลูซิสต้องพังพินาศ ความน่าสนใจเกมนี้ปล่อยมาได้ไม่กี่เดือน กลับมีคนเล่นเยอะมากเลย อ่า เกมนี้นะครับ ไม่เคยเล่น ต่อมาที่เกมที่เก้า Battlefield วัน โดยเกมนี้จะเล่าย้อนไปสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสงครามระหว่างฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายมหาอำนาจกลางที่ทวีปยุโรป โดยอ้างอิงจากบรรยากาศสงครามหลายๆแห่งเพื่อความสมจริง เป็นเกมที่น่าสนใจครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อันดับที่แปด Call of Duty Infinite Warfare อันนานชื่อเท่มาก ภาคใหม่ของ Call of Duty โดยจะพูดถึงสงครามในอนาคต ซึ่งสงครามนั้นเป็นสงครามระดับจักรวาล พวกเจ้าตีกันในโลกไม่ได้หรือ ในยุคที่ทรัพยากรหมด เกลี้ยงเลยเหรอ เอาดิ มนุษย์จึงไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวอื่น ในเกมนี้เราจะต้องปฏิบัติตามภารกิจโดยรับบทเป็นคนที่ชื่อเรเยสนะครับ เรเยส ไม่ใช่เรเยส ไม่น่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ กวาดล้างกลุ่มกองกำลังศัตรูอวกาศที่ชื่อ The Front มาต่อกันที่เกมที่เจ็ด Dead by Daylight เกมแนวออนไลน์สยองขวัญที่ต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรแล้วหาทางออกไปจากสถานที่นั้นด้วย โดยแบ่งเป็น Killer หนึ่ง Survivor สี่ โดยผู้รอดชีวิตจะต้องซ่อมเครื่องปั่นไฟแล้วก็ขอโทษครับ แล้วเปิดประตูหนี ซึ่งตัวละครจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ความสามารถนั้นจะถูกเรียกว่า perk อันดับที่หก Pokemon Sun and Moon โดยเกมนี้ทาง Nintendo ได้ปล่อยซีรีส์เกมบนเครื่อง Nintendo โดยเพิ่งเปิดตัวเกมตอนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และก็ได้รับความนิยมจากสาวกโปเกมอนไปเต็มๆ โดยที่ยอดมาก มีทั้งทีวีซีรีส์ที่ชื่อ Pokemon Sun and Moon นะครับ ใครสนใจก็ติดตามดู ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลไอ้หกเกมหรือห้าเกมนี่แหละ ผมไม่เคยเล่นสักเกมหนึ่งเลย เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป บาย see you.